สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธ
เสียงบ้าน เสียงบ้านผมดังไม่ได้นะ
เฮ้ยนายอยู่กันกี่คนเนี่ย
อยู่กับแม่ครับ
เฮ้ยบอกแม่เบาๆหน่อย
แม่
แล้วเอิร์ธอายุเท่าไหร่
15ครับ
15เหรออยู่จังหวัดไหน
การครับ
กาญจนบุรี
ใช่แล้วครับ
ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
เออมันท้อครับไม่อยากเล่นแล้ว
เอาไม่อยากเล่นแล้วแรงแดงเลยนะไม่อยากเล่นแล้ว
ใช่ครับโดนแบนที่5 รอบแล้วครับ
โดนแบน 4-5 รอบแบนยังไงเข้าไอดีไม่ได้ ได้ยินแต่เสียงแม่ อ่ะโดนแบนยังไง
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ้าว โดนแม่ตีป่ะเนี่ย
แป๊บนึงครับแม่
เฮ้ยแม่อย่าจะดุน้องเอิร์ธดิ
โอ้ยออกมาเล่นนอกบ้านแล้ว
<laughs> ออกไปเล่นนอกบ้าน เฮ้ยอย่าเฮาอย่าเฮาเว้ย
เดี๋ยวคุณเลยพอได้
โอ้โหห
พี่ชายมาแล้ว
นีแม่มาเจอหมาเอายังไงนี่หนีแม่มาเจอหมา
ผมรำคาญใช่แล้วผมออกมาเล่นนอกบ้าน
ออกเล่นนอกบ้านโอเค แล้ววันนี้ไปเรียนไอ้ปิดเทอมยัง
ยังอะมั้ง
ปิดเทอมแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันฮะผมไม่ได้ไปเรียนเลยอะ
เอา
ยังไม่ได้สอบด้วย
ยังไม่ได้ไปเอาเราไม่เรียนออนไลน์อะไรเงี้ย
ผมกักตัวไงแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องออนไลน์ไง
เอ้า ทำไมไม่ถามเพื่อนล่ะ
เออเพื่อนไม่ค่อยมีครับ
เอาเพื่อนที่โรงเรียนมีกี่คน
สนิทที่สุดก็คือมีแค่หนึ่งคนครับ
หนึ่งคนนั่นแหละคนนั้นไม่ถามอ่ะว่าเฮ้ยเรียนยังไงเปิดเรียนยัง
มันเปื้อนตั้งนานแล้วผมมาเรียนแล้วไงแล้วผมติดโควิดไง
อ๋อก็เลยต้องกักตัว อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกเปิดคือไปโรงเรียนเลยใช่ไหม
ครูเข้ามาให้ผมไปโรงเรียนไงผมหายแล้วอะ
อ๋อหายแล้วแต่ก็ยังไม่ให้ไป แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้อะไรเลยอยู่แต่บ้านนี้หรอ
ครับ บ้านเรียนดีครับ
เอาไม่ต้องเรียนอะไรมันต้องไปเรียนต้องสอบสุดท้ายนายก็ต้องมาสอบย้อนหลังเหมือนเดิมนะ
โปรที่สุนบานฮะ
ติดศูนย์บาน นายเคยติดศูนย์เหรอ
ผมติดประมาณที่ตัวผมแก้มาได้ไงมันติดนิดเดียว
เฮ้ย นายชอบวิชาอะไร
อืมตอนนี้ <laughs> หมดสมองไม่มีแล้วครับ
อ๋อไม่มีวิชาที่ชอบเลยแล้วคนที่ชอบมีไหม
อืมมีครับ
เฮ้ย มีคนที่ชอบอยู่โรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ครับแฟนผมเนี่ย
อ๋อมีแฟนแล้ว
ครับ
เจอกันได้ไง
ในเกมครับ
นั่นอ้าวเราไม่เล่นเกมกับแฟน
คือเข้าไปกินขนมครับ
เขาไปกินขนมอ้าว แล้วเขาจะกลับมาไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็นั่งรองั้นแหละ
เอ้า เจอในเกมเราคบกันนานยัง
ยังไม่นานครับ
กี่เดือน
เดือนประมาณเดือนหนึงครับ
เดือนหนึ่งเหรอเขาอายุเท่าไหร่
15ครับ
อ๋อเท่ากัน แล้วใครใครจีบใครก่อน
เออทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่อ๋อต่างคนต่างชอบกันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราไปยิงมันใกล้
มันไม่ใช่บอทใช่ไหมฮะ
ๆคนดินายในนี้ไม่มีบอทหรอก ฮึบ ยังไงนายยิงเลย ยิงเลย โอเค
นี่แดงบอลแดงแดงนี่
มีเพื่อนมันอยู่อีกฝั่ง
แอดดับแอดดับครับ
เฮ้ยหลายตี้นาย
แอดดับแอดดับระวังตัวหนึ่งครับ
ใช่แล้วมันยังมีตรง เนี่ยโรงเรียน โอเค
มาตัวหนึ่งครับพี่ชาย
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปซ้ำให้
ขอบคุณครับ
มันไม่มีเพื่อนเหรอ
น่าจะมีแต่นี่แล้วไง
เฮ้ยนั่นไงตรงกล่องเดี๋ยวเรา
เจ็บครับเฮ้ย หลังเข้าครับพี่ชาย
เฮ้ยอย่าชน
ตรงไหนไม่รู้
หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยตัวนี้เล็งได้สวย
อ้าวลวง ล่างกล้องล่างกล้องยังไม่ร่วงเลยครับ
ตัวนี้โคตรเยอะ หลังกล่องยังไม่ร่วงเหรอ
ครับมันเด้งได้นะเห็นปะ
เฮ้ยใครยิงเรา
เอ้า หัวแตกครับพี่ชาย
โอเคโอเคสุดยอดไปเลยเข้าวงก่อนไหม ไปเปล่าไปเปล่าไปเปล่า
โอ้ย ปืนอะไรอะปืนอะไรอะมันมีปืนอะไร
ไปเปล่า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  ไปไหมไปไหมไปไหมไปเถอะไปเถอะให้มันโอเคออกได้
ชายมันยิง
เราไปก่อนนะ
คือกดอะไรกดนั่งอะพี่ชายไปยืนตรงนั้นวางหัวแตกพี่ชายนู่นนู่นตรงตู้ชุบนู่นครับ
ไหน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 
ตู้ชุบไปตู้ชุบเลยครับ
ปุ๊บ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 ติดพิษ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 
คือผมกดแม่นเลยครับพี่ชายยิงแต่กล้าละ
ติดพิษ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 
คือสมัยคนจะหมดอะ
จะให้อยู่จะให้อยู่จะให้อยู่
อ้าวพี่ชายข้างหลังเขา ไหนอะเอาพูดตัวผู้หญิงละเอา
เฮ้ยทำไมมันใช้ปืนนี้อ๋อ
มันชุบลงมาครับพี่ชาย
มันดักนั่นไง
อ่า 150ไอ้วอ 53ลูก
ปุ๊บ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 ล้มล้ม
ไอ้วอผม53ลูกครับพี่ชาย
อ่ะไอ้วอหาย3ลูก
มันตั้งไวเกินนะฮะ
อ๋อตั้งรัวเกินโอเค เฮ้ยมันทำไมมันได้ที่ดีอ่ะ <laughs> แล้วมันยืนยิงใครยืนยิง
เรียบร้อยเสียชีวิต
แล้วแฟนนายเขาเป็นคนยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้านายเป็นแฟนกันจริงปะเนี่ย
ไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะ
เอ้า นั่นแหละเป็นแฟนกันจริงปะเนี่ย เอางี้ทำไมถึงชอบเขา
เสียงขนาดละครับ
โอ้ชอบแค่เสียงจบแล้ว
พี่ชายแบกผมนะ
แบกอะไรนายแรงแดงนะ
ผมไปบินเล่นมาไงพี่มือตกเลยฮะ
เพิ่งกลับมาเล่นเหรอ
ไม่ใช่เล่นสโปครับ
เล่นแต่โปรนั้น
ใช่เลย
ที่นายบอกเราตอนต้นอะไรนะโดนแบนหลายรอบเงี้ย
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยโดนถ้าโปรมันโดนแบนตลอดเลยไม่ใช่เหรอวะ
รหัสผมมันเปลี่ยนรหัสแล้วไง
อ้าวนายโปรทำไมอะ
เพื่อนมันชวนเล่นครับ
รู้ไหมนายทำคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเวลานายไปลงแรงเนี่ย
ผมก็โสดครับไม่ลงแรง ไม่ลงนะครับไม่ลงแรงครับ
ฮะ โปไปเข้าโซนเนี่ยนะ
ไม่เคยลงแรง ใช่แล้วเอาไปบินเล่นโชว์ครับ
อ๋อไปบินเล่นโชว์
ใช่แล้วครับ ไม่เคยเอาลงแรง
โอ้ แล้วอันนี้ไอดีหลักนายปะเนี่ยอ๋ออันนี้ไอดีเปลี่ยนมาหลายไอดีละ
อันนี้ไอดีหลักเอ้ยจริงมันมีไอดีหลักมันผมคือรหัสผมบินเนี่ยผมหาย
อ๋อคือเปลี่ยนเอาสรุปง่ายๆคือเปลี่ยนมาหลายรหัสละ
ใช่แล้ว
นายก็เล่นเอาดีๆสักรหัสเถอะ
นี่รหัสเดียวดีสุดแล้วพี่ชาย
อ๋ออันนี้จะไม่โปรอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ครับมันโป้อีกรหัสหนึ่งไง
ถ้าเรายังเห็นนายโปรอีกนะ เราจะงอนนายและนายต้องมาง้อเราด้วย
เอ้ยผมไม่โปรแล้ว ผมไม่โปรแล้วครับพี่ชาย โปรไปก็เท่านั้น
เพิ่งรู้ตัวนะ เอางี้นายโตขึ้นอยากเป็นอะไร
<laughs> อันนี้ยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้นะโอเค
แต่ผมก็ไปช่วยแม่แล้ว
แม่ขายของนี่หรอ
ครับขายฮะขายข้าวนี่แหละ
ขายกับข้าวคือเป็นร้านอาหาร
ใช่แล้ว
แล้วนายก็จะอ๋อไปแบบต่อธุรกิจจากแม่อย่างเงี้ยหรอ
ไปส่งข้าวครับ
ไปส่งข้าวเฉยๆเอา เฮ้ยร้านอยู่ไหนอะเดี๋ยวไปอุดหนุน
ปทุมครับ
ปทุมไหนอยู่กาญจนบุรีไง
ก็แม่ไปทำงานที่นั่นนะครับ
อ๋อแต่ อ๋ออยู่ปทุมธานี เฮ้ยใครขี่รถ
มีรถมอเตอร์ไซค์ได้เออ
เล็งไม่ได้นายอุ๊ยอ้าว
มันไม่เห็นละ
โอเค
เอ้า
กาญจนบุรีมีที่ไหนน่าเที่ยว
<laughs> ผมบอกว่าเขาได้เที่ยวพี่ชาย
ไม่ค่อยได้เที่ยวเหรอ
ใช่แล้วอ๋อ
เฮ้ยอย่าชนสวย
เกือบตายพี่ชาย
เป็นไง อ๋อเมื่อกี้มันลงถ้าเรายิงมันตายแล้วเอารถมาชนเราเปล่าๆเราไม่เป็นไรเหรอ ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวชอบกินอะไร
ไปเที่ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้ว
ชอบเส้นอะไร
เป็นใหญ่ครับ
ในเส้นใหญ่เหรอแสดงว่ามีแบบ รู้จักคนเยอะเนี่ยเส้นสายเยอะ
เออไม่ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อหมายถึงก๋วยเตี๋ยวโอเค
เออ
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ มีคนเรา
นี่
เอาอยู่นู่นละ
มันหลุดเหรอ
นู่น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 ผมมากระโดดเรียนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ยิงไม่โดน
เฮ้ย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 มันชนเสียจังหวะแล้วมันเสียจังหวะ สวยสวยซ้ำมันก่อน
เรียบร้อย
แล้วกระโดดแบบ assassin นี่
เรียบร้อย
กระโดดแบบ assassin นาย
เราผมด้วย
เออ ลงมาเลย บุ้ม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอา
ไม่ตาย เอ้าอ้าวยังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรอบนี้มันเจอคนแว้นเยอะจังวะ
ใครแล้วครับเอ้ยรถอีกแล้ว
เฮ้ย มันแว้นรถอีกแล้วเป็นอะไรฮะ
อยู่ล้างเข้าแล้วเปล่า
เกมนี้ไม่ใช่เกมแข่งรถนะเว้ยเกมแข่งรถที่ไหนอ่ะ
เออ มันนี่ โอ๊ยพี่ชายขอโทษครับพี่ชาย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันจะชนเราอีก มันจะชนเราอีกแล้วเหรอไม่ได้หรอกไม่ได้กินหรอกนะ
เอ้า
เอา
อย่างวะ
เอาเอา
เอ้ามันนอน <laughs> มันรู้ว่าตาย
เอาเอา เอา เอาเอา <laughs> แปลกๆดีว่ะ <laughs> อะไรวะนะ
ก็ดูว่าตายแล้ว
แล้วนายม.4 ต่อสายอะไร
<laughs> อันนี้ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอีกอะ
<laughs>
คือผมเรียนไม่
นายไม่มีแบบไม่ได้วางแผนอะไรไว้หรอ
ใช่แล้วครับไม่ได้วางแผนไว้เลย
อ๋อเรียนไปก่อน
คือเรื่องเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
เอา <laughs> นายไม่ตั้งใจเรียนหรอ
ตั้งใจเรียนแล้วจำไม่ได้ครับ
<laughs> แบบคณิตได้ไหมคณิต
ได้อยู่นิดหนึ่งครับ
โอ้
ตอนเด็กๆก็ได้อยู่ตอนนี้มันไปหมดแล้วอะไม่ต้องมอง
เอา <laughs> ไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรในความทรงจำเลยนอกจากเธอ
มีแต่เกม
ไม่มีแฟนเหรอ ในความทรงจำ
มีครับ <laughs> ผมนั่งรอเข้าห้องเกมอะ
รอตั้งแต่กี่โมง
ยันเช้ายันเย็นถึงเข้าตอนประมาณเที่ยง ไงวะต้องทุ่มแล้วเขาก็ 4 ทุ่มออก
แล้วนายได้เฟซเขายัง
ยังครับ
เดี๋ยวนะคุยกันมากี่วันนะ เกือบเดือน
ก็ประมาณเกือบเดือนฮะ
เกือบเดือนแต่ยังไม่ได้เฟซหรอ ไม่ขออ่ะ
คือข้อแล้วข้อแล้วครับบอกว่าไม่มี
ฮะ ขอไลน์ก็ได้
อันนี้ผมไม่ค่อยข้อเลย อันนี้ผมคิดไม่ทันนะ
คุยกันมาเกือบจะเดือนแต่ไม่ได้ขอเฟซขอไลน์กันเลยเหรอ
คือคุยกันในเกมไม่ใช่ครับ
เอ้า จะคบกันแค่ในเกมอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้มา
ชีวิตจริงก็ไม่รู้จักกัน
อันนี้ผมคือเข้าผมรอเข้าเขาได้
อ๋อเฮ้ยรักจึงรอได้หรอ อ๋อคือตอนนี้เราคุยกับเขาได้แค่ทางในเกมเท่านั้น
ใช่แล้วครับ
เฮ้ย เราเบื่อแล้วอ่ะไม่อยากเป็นคนในจออยากเป็นคนในใจ
เนี่ย สองคิดสองตัวเลยพี่ชายแทบสองเทพ กูร่วงแล้ว
เอา
มันมีสองเทพว่าอยากร้องไห้
เอาเลยไหมนายเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
นั่งยิง นั่งยิงนั่งยิง
เดี๋ยว มันดูโล่งๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอ
พี่ชายข้างหลังข้างหลังมันคนข้างหลังมีคนข้างหลัง
เฮ้ยปึ๊บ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 
โอ้ยังตึงยังตึง
เดี๋ยวไอ้ตีข้างหน้านี่มันเป็นประเด็นกว่า
โอ้พี่โตนะ
ปืนนี้ต้องไปย่างยิงใกล้ๆอ่ะ
ใช่มันจะสองตีนะ
เฮ้ยยิงนั่งยิงนั่งยิงลาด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 ละ
ไม่ได้ นั่งต้นไม้พี่ชาย
ตัวนั้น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 
นั่งยิง
นั่งยิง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 ดีครับโอ้โหนั่งยิงนั่งยิงโดนหัวนะแตก
เออ นั่งยิง
นายไม่คิดจะชมเราหน่อยเหรอ
หืม พี่ชายเก่งไงครับ
เดี๋ยวเราชุบนายแล้วนายไปฟาร์มตรงศพพวกมันนะเต็มเลย
ผมไม่ตายใช่ไหมพี่ชาย
ไม่ตายเราเคลียร์ให้หมดแล้ว
เอ้า มากับที่เดิม เออเกมดีตายวง
เอา โอ้โห
<laughs> ยาไม่มี
<laughs> วิ่งมาวิ่งมาโอ้โหวงอย่างไกล
เกมดี โอ้ย
ดูละขึ้นสลิงตรงนี้ไปก่อนนะ นั่งยิงนั่งยิงนั่งยิงแตก
กำลังตามไป
ไปละ ไปแบบ assassin
อาจจะไปเออน่าไม่น่าตายมั้งโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
หมดร้อยเลยวง
นายเราอาจจะไม่รอด
น่าจะรอดนะพี่ชายเอายาก็ไม่ได้หมดละเอ้าพี่ชาย
อ่ะ
พี่ชายมันมีคนข้างหน้า
ยิงมันหน่อยนายนั่นไง
อ่ะพี่ชายมันขึ้นมาพี่ชายเด้อพี่ชายจะตายแล้วพี่ชาย มันกำลังมา
แต่
ไหว
ขโมยขโมยเฮ้ยนายชนเรา
ผมไม่ชนครับพี่ชาย
เฮ้ยไปก่อนโอ้
พี่ชายขึ้นไหม โอ้ยโอ้ยตายตายโอ้ยพอถึงหัวผมพี่ชายช่วยไหม เออโดนกระทะโดนกระทะเออ
ยิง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 นายไปชนมันมันเจ็บหนัก
รถจะพังครับ
สวย
เอ้า บนที่เข้ายิง
ไหนลองบนเขา บนเขาตัวที่มันยิง
บนเข้ายิงครับไม่ใช่ผม
อ้าว ตัวนั้นแน่เลยมันฆ่าเราไอ้ตัวบนเขาเป็นล้างแค้น
พี่ชายผมไม่เห็นเลยใช่ไหม ตั้งไม่กี่ตัวมันได้กี่ตัวไม่ใช่เข้าเลยเนาะ
ตัวเดียวนะ เนียนอยู่
ตั้งไปไหม
เฮ้ยนายช่วยด้วยครบ
พี่ชาย
ไว้ครบไว้
เราวิ่งไปครับพี่ชาย
เราแทงให้อยู่เราแทงให้อยู่ เดี๋ยวเราออกไปแล้วเราแทงให้นะ
ไปช่วยแล้วกัน
เราแทงให้อยู่
อุ้ย
ข้างล่างนี่ว่า
ไปเลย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 กูค้าง มันตายตอนนี้
<laughs> นายอย่าค้างอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ